คุณเคยอยากที่จะได้ shiny โปเกมอนหรือเปล่าครับ โปเกมอนที่มีสีแปลกๆ ที่ต่างไปจากปกติ ที่โคตรจะหายาก บางคนเล่นโปเกมอนมาทั้งชีวิตไม่เคยเจอด้วยซ้ำ เพราะโอกาสมันต่ำจริงๆ ยกเว้นเจ้าแกราดอสนะ แต่ว่าทางเกมโปเกมอนก็ได้สร้างวิธีมากมาย เพื่อให้เหล่าเทรนเนอร์สามารถล่า shiny ได้ง่ายขึ้น และนี่คือทุกวิธีที่จะทำให้เราเจอโปเกมอน shiny จากทุกเกม วิธีแรก basic สุดๆ ก็คือการเดินเข้าไปในหญ้านี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นเดินเข้าพุ่ม เดินเข้าถ้ำว่ายในน้ำ ตกปลา ฟักไข่ แทบจะทุกการกระทำเลยก็ว่าได้ โดยโอกาสที่เจอ shiny จะอยู่ที่ หนึ่งใน แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หากเป็นเกมก่อน Gen หก และเหลือ หนึ่งใน สี่พันเก้าสิบหก หากเป็นเกมหลังจากนั้น rate นี้จะเรียกว่า Base Odds หรือก็คืออัตราทั่วไป วิธีที่ สอง คือการ Soft Reset จะเป็นการกดรีเกมเพื่อให้ได้เจอกับโปเกมอนตัวนั้นอีกครั้ง ซึ่งส่วนมากจะใช้กับโปเกมอนเทพ โปเกมอนที่ให้เป็นของขวัญ หรือโปเกมอน starter ซึ่งโอกาสเองก็จะเท่ากับ Base Odds
Let's go gambling! Aw, dang it. Aw, dang it. Aw, dang it.
รู้หรือเปล่าครับว่าโปเกมอน Gen หนึ่ง เราสามารถหา shiny ได้ด้วย เพราะการที่โปเกมอน Gen สอง จะเป็น shiny เนี่ย จะขึ้นอยู่กับค่า ดี วี หรือค่า Determinant Value ถ้าเกิดว่าโปเกมอนจาก Red Green Blue Yellow มีค่า ดี วี ที่ถูกต้อง แล้ว trade มาที่โปเกมอน Gold Silver หรือ Crystal โปเกมอนตัวนั้นจะเป็นโปเกมอน shiny นั่นเอง วิธีที่ สาม ก็คือการฟักไข่ หากเราฟักไข่แบบปกติ จะโอกาสเหมือนกับ Base Odds แต่ว่าหากเราใช้วิธีที่เรียกว่า Masuda Method จะทำให้เราฟักไข่ shiny ได้ง่ายขึ้น โดยวิธีที่เราจะทำก็คือนำโปเกมอนที่มาจากคนละประเทศมาผสมพันธุ์กัน จะทำให้โอกาสเจอ shiny เพิ่มขึ้นถึง ห้า เท่าในภาค สี่ และ หก เท่า gen หลังจากนั้น Game Freak คิดค้นวิธีนี้เพื่อให้ผู้เล่นใช้ จี ที เอส กันมากขึ้น เนื่องจากว่าเป็นระบบใหม่ที่ทำให้ผู้เล่นสามารถเทรดกับผู้เล่นทั่วโลกได้ จากภาคเดียวกัน วิธีที่ สี่ คือการ chain โปเกเรดาร์เราจะได้โปเกเรดาร์หลังจากที่เราได้ National Dex แล้ว และเมื่อเรากดใช้ เราจะได้ยินเสียงเพลงและจะมีหญ้าส่ายอยู่ หากเราเดินเข้าไปจะเป็นการท้าสู้กับโปเกมอนป่า หลังจากที่เราเอาชนะหรือจับโปเกมอนตัวนั้น chain ก็จะเริ่มต้นขึ้น ถ้าเกิดว่ามันหนีหรือว่าเจอโปเกมอนตัวอื่น chain จะหยุดลงทันที ซึ่งโอกาสแต่ละ chain จะแตกต่างกัน แต่ว่าที่ สี่สิบ chain โอกาสที่เราเจอ shiny คือ หนึ่งใน สองร้อย เลยทีเดียว แต่ว่าพอหลังจากภาค Black สองและ White สอง เป็นต้นไป หากเราเก็บโปเกเด็กครบ เราจะได้ Shiny Charm มา เงื่อนไขการได้รับ Shiny Charm จะขึ้นอยู่แต่ละเกมนะ ซึ่งเป็นการ boost โอกาส Shiny เพิ่มขึ้น วิธีที่ ห้า หากเราใช้ Luck Power สาม ที่เราสามารถซื้อได้จากการเข้า Enter Link ใน Black White สอง เราจะสามารถ boost โอกาส Shiny ได้ถึง สอง เท่า พอรวมกับ Shiny Charm แล้วทำให้เรามีโอกาสเจอ Shiny สูงถึง หนึ่ง ใน สองพันสี่สิบแปด วิธีที่ หก คือการทำ quest จะมีโปเกมอนหลายตัวที่เราสามารถหา Shiny ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น เกราดอสสีแรงจากภาค Heart Gold Soul Silver กีโบ ดาทรินี่ แฮกโซลัสจากภาค Black White สอง โพนิต้าจาก Legend Arceus มันแหลกและบิสโซจาก Scarlet Violet ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการหา Shiny แค่ว่าเราต้องทำเงื่อนไขให้สำเร็จ วิธีที่ เจ็ด ในโปเกมอน Gen หก ทั้ง X Y แล้วก็ Oras จะมีการตกปลาที่เราสามารถหา Shiny ได้อยู่ นั่นคือการ Chain Fishing นั่นเอง วิธีการคือการหาที่เหมาะๆแล้วก็ตกปลา โดยต้องมีโปเกมอนที่มี Ability Suction Cup หรือ Sticky Hold เพื่อเพิ่มโอกาสการงับของเบ็ดตกปลา แล้วไอสถานที่เหมาะๆเนี่ย เห็นเขาบอกว่าให้ไปตกที่ที่มีโขดหินรอบๆ พอหลังจากผ่านไป ยี่สิบ chain โอกาสที่จะเจอ Shiny คือ หนึ่งใน หนึ่งร้อย วิธีที่ แปด Horse Hunting เป็นระบบที่มีเฉพาะใน Gen หก จะเป็นการที่เราสู้กับโปเกมอนป่าพร้อมกัน ห้า ตัว แล้วโอกาสที่จะเจอก็แน่นอนว่าจะเป็น ห้า ใน สี่พันเก้าสิบหก เพราะว่ามัน ห้า ตัวเนาะ แล้วก็ ห้า ใน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า หากมี Shiny Charm วิธีที่ เก้า คือการใช้ Dex Nab ในภาค Oras Dex Nab จะเป็นระบบคล้ายๆกับโปเกมอนเรน่าในภาค สี่ เลย คือเราก็ต้องทำการ chain โปเกมอนโดยการจับหรือฆ่า พอยิ่งเรา chain ไปเรื่อยๆ โอกาสที่เจอ Shiny เมื่อเราเจอ Encounter ที่หารด้วยร้อยและมี Shiny Charm จะอยู่ที่ หนึ่ง ใน สามสิบหก วิธีที่ สิบ เอส โอ เอส Hunting เอส โอ เอส เป็นระบบที่มีในภาค Sun Moon โดยที่โปเกมอนป่ามีโอกาสที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ เราจะ chain โดยให้โปเกมอนป่าเรียกเพื่อนออกมาเรื่อยๆ หลังจากผ่านไป สามสิบ chain จะมีโอกาสเจอ Shiny สูงถึง หนึ่ง ใน สามร้อยสิบห้า และ หนึ่ง ใน สองร้อยเจ็ดสิบสาม หากมี Shiny Charm ซึ่งตัวเลขนี้เป็นเพียงตัวเลขที่ Data Miner ไปขุดขึ้นมาเอง หากเป็นข้อมูลจากเซเลบี้ หลังจาก เจ็ดสิบ chain โอกาสจะเจอ Shiny คือ หนึ่ง ใน หนึ่งพันยี่สิบสี่ วิธีที่ สิบเอ็ด ใน Ultra Sun Ultra Moon เราสามารถขี่โซกาเลโอและนูลาล่าเพื่อท่อง Ultra Wormhole ได้ ซึ่งโอกาสที่จะเจอ Shiny จะขึ้นอยู่กับว่าเป็นวงประเภทไหน และขึ้นอยู่กับว่าเราไปไกลแค่ไหน ที่วงประเภท สี่ ที่มี สอง วงและมีลายดอกไม้ และผ่านไป ห้าพัน ปี จะมีโอกาสเจอโปเกมอน Shiny สูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ก็แทบจะ หนึ่ง ใน สาม แล้ว ส่วนพวกเทพในตำนานที่เจอใน Ultra Wormhole จะเป็น rate ปกติ วิธีที่ สิบสอง Catch Combo จะเป็นวิธีที่ใช้ได้แค่ในโปเกมอนภาค Let's Go เท่านั้น โดยที่เราจะต้องจับโปเกมอนตัวเดียวกันไปเรื่อยๆ และที่ สามสิบ chain จะมีโอกาสเจอ Shiny หนึ่งใน สามร้อยสี่สิบเอ็ด และถ้าหากว่ามี Shiny Charm แล้วก็เลอ จะมีโอกาสเจออยู่ที่ หนึ่ง ใน สองร้อยเจ็ เจ็ดสิบสาม วิธีที่ สิบสาม Battle Method ในภาค Sword Shield เมื่อเราจำกัดโปเกมอนครบ ห้าร้อย ตัวในสายพันธุ์เดียวกัน โอกาสที่จะเจอ shiny Pokemon จาก Brilliant Pokemon หรือโปเกมอนที่มีออร่า จะมีโอกาสอยู่ที่ หนึ่ง ใน ห้าร้อยแปดสิบห้า และ หนึ่ง ใน สี่ร้อยห้าสิบห้า เมื่อมี Shiny Charm โอกาสนี้จะเป็น rate จาก Brilliant Pokemon เท่านั้น ไม่นับโปเกมอนธรรมดา วิธีที่ สิบสี่ การหา shiny จาก Dynamax Adventure นี่เป็นระบบที่เพิ่มเข้ามาใน ดี แอล ซี ของ Pokemon Sword Shield ซึ่งจะเป็นระบบที่เราจะจับกลุ่ม สี่ คน และตะลุยถ้ำไปเรื่อยๆ โดยโอกาสที่จะเจอ shiny จะอยู่ หนึ่ง ใน สามร้อย หากไม่มี Shiny Charm และ หนึ่ง ใน หนึ่งร้อย หากมี Shiny Charm วิธีที่ สิบห้า คือ Mass Outbreak และ Massive Mass Outbreak ของ Legend Arceus ซึ่งจะเป็นการเจอโปเกมอนแบบเยอะมากๆ โดยที่โอกาสที่จะเจอ shiny จะขึ้นอยู่กับระดับของ Special Research ด้วย ถ้าหากว่าเรามี Shiny Charm และ Perfect Special Research เราจะมีโอกาสเจอ Shiny ใน Mass Outbreak เท่ากับ หนึ่ง ใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ หนึ่ง ใน สองร้อยสิบหก ใน Massive Mass Outbreak วิธีที่ สิบหก การกินแซนด์วิช การกินแซนด์วิชที่มี Sparking Power Level สาม จะสามารถเพิ่มโอกาส shiny ได้ถึง สี่ เท่า จากปกติ หนึ่ง ใน สี่พันเก้าสิบหก จะกลายเป็น หนึ่ง ใน หนึ่งพันยี่สิบสี่ และเหลือ หนึ่ง ใน ห้าร้อยสิบสอง เมื่อมี Shiny Charm ซึ่งการกินแซนด์วิชจะ boost แค่การเจอโปเกมอนป่าเท่านั้น ไม่ได้ boost การฟักไข่แต่อย่างใด วิธีสุดท้าย ในภาค Scarlet Violet เองก็มี Massive Outbreak เหมือนกัน หลังจากที่จับหรือเอาชนะโปเกมอน หกสิบ ตัวขึ้นไป โอกาสที่เราจะเจอ shiny จะอยู่ที่ หนึ่ง ใน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า และลงอีกเมื่อมี Shiny Charm แล้วก็ Sparking Power Level สาม จากการกินแซนด์วิชจนเหลือแค่ หนึ่ง ใน ห้าร้อยสิบสอง นี่น่าจะเกือบหมดแล้วสำหรับวิธีการหา shiny ผมยังไม่รวมการล่าจากเกมอื่นๆด้วยนะ อย่างพวกโปเกมอนโกอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมยังมีวิธีสุดท้ายที่เราสามารถหาได้ง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องฟาร์ม คือการขอเพื่อนยังไงล่ะ